ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมนารูโตะบทที่2นะครับที่แบบว่ามีการแจ้งการเข้ามาเพิ่มนะครับเนาะสำหรับเรื่องชุดนะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับที่แบบว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมนารูโตะบทที่2นะครับที่หลายคนไม่ควรพลาดนั่นแหละนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับทุกคนก็คือ พี่ก็จะมารีวิวด้วยนะครับเนาะในส่วนของแบบว่าจะพูดยังไงดีนะครับของฟรีหรือว่า Booyah Pass ที่จะได้ฟรีๆนะครับเนาะทุกคนจะได้แบบฟรีๆด้วยนะครับเนาะโดยที่แบบว่าทางเกมนะครับเนาะจะไม่ได้แจกแต่พี่จะทำการแจกให้ทุกคนเองนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ของฟรีนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับมีแต่ของฟรีเลยนะครับถ้าคนไหนพลาดคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าพลาดมากๆนะครับและสายฟรีจะไม่ได้อะไรจากคลิปนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ดูคลิปจบนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนเข้ามาดูแล้วนะครับต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับถ้ากดไลค์กดแชร์นะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเพชรนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์แล้วกันนะครับเวลาสุ่มคอมเมนต์แจกจะได้มีรายชื่อนะครับทุกคนก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งการเข้ามาเพิ่มนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีการเปิดตัวชุดต่างๆนานานะครับที่ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่า เร็วๆนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะสิ่งที่ประกาศมานะครับเนาะก็มาจากเซิร์ฟอินเดียก็เป็นทางด้านของชุดแสงอุษานะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับที่จริงเซิร์ฟไทยก็มีแล้วนะครับเนาะก็แต่ละเซิร์ฟก็มีต่างๆนานาโพสต์กันแล้วนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอนสำหรับชุดแสงอุษานะครับก็เป็นทางด้านชุดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับใครที่แบบว่ายังไม่มีเพชรนะครับก็เตรียมรอดูเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าคนที่ไม่มีเพชรนะครับได้ดูจริงๆนะครับเนาะแต่คนที่มีเพชรก็เตรียมสุ่มได้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนารูโตะตัวใหม่นะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะที่จริงยังจะมีทางด้านของชุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับทุกคนก็คือเป็นทางด้านของชุดที่แบบว่าฝั่งร้ายนะครับทุกคนเรียกได้ว่าชุดนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามานะครับสำหรับฝั่งร้ายโดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นชุดแบบไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือถามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าแต่ละชุดนะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับชุดที่แบบว่า จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของชุดฝั่งร้ายทั้งหมดนะครับเนาะถามว่าเป็นชุดฝั่งร้ายยังไงนะครับทุกคนก็คือ1เลยนะครับเป็นชุดแสงอุษานะครับเนาะ2เลยนะครับก็จะมีทางด้านของชุดทรายนะครับเนาะแล้วก็ 3เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของซุดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีการแจ้งการเข้ามาเพิ่มนะครับเนาะว่าประมาณ 6 ตัวร้ายนะครับเนาะหรือว่า 6 ซุดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีการประกาศเป็นทางการเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นทางการที่สุดแล้วนะครับสำหรับการประกาศมานะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของอื่นอีกนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่ามีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะครับทุกคนก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเกี่ยวกับนารูโตะนะครับเรียกได้ว่าเป็นของที่ rare ทั้งนั้นเลยนะครับเนาะไม่รู้นะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนอีกนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับคว้าอะไรได้นะครับเนาะก็เตรียมคว้าแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับใครที่แบบว่าเลเวล8นะครับก็เตรียมรับได้เลยนะครับบัตรเพชรกับ skin รถตัวนี้นะครับเนาะจะแจกให้ไปฟรีๆนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นของฟรีนะครับเนาะที่แบบว่าสำหรับเลเวล8นะครับเนาะในส่วนของระบบ Prime นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็ตอนนี้กำลังเริ่มแจกแล้วนะครับเนาะและเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็มีการแจกเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือยังจะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการแจกให้ไปฟรีๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่ประมาณนี้นะครับที่แบบว่าจะแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ปืน 8 ปีนะครับที่ทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับใครที่บอกว่า Booyah Pass เดือนนี้พี่จะไม่แจกนะครับพี่ก็ยังแจกเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือ Booyah Pass เดือนนี้นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นั่นแหละนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเปิดฉากมาทุกคนก็จะได้ชุดผู้หญิงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่า อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Booyah Pass นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีหน้าตาประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดจริงนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกองศพนะครับทุกคนนี่เลยนะครับกองศพก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนแต่ละอันนะครับสำหรับกองศพนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin รถนะครับเนาะก็เป็น skin รถตัวนี้นะครับที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือ skin ระเบิดนะครับเนาะที่แบบว่าเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากๆนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านกองศพนะครับอันนี้ก็คือกองศพนะครับเนาะที่แบบว่าเหมือนทีวีตายไปแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านโปรไฟล์พื้นหลังสำหรับสายฟรีด้วยนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืน AN นะครับเนาะก็คือนี่นะครับก็คือ AN94 นะครับจะได้แบบถาวรนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่า อันนี้โคตรดีเลยนะครับเนาะสำหรับ AN นะครับเพราะว่าเพิ่มอัตรานะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีทางด้านของ skin บินนะครับเนาะก็คือแบบว่า skin มีดบินนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับผ้าปิดตาสำหรับสายฟรีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋านะครับสำหรับสายเติมนะครับทุกคนแต่ไม่ต้องห่วงนะครับสายเติมที่พี่บอกก็คือเดี๋ยวพี่เติมให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าโคตรเท่โคตรดีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับที่แบบว่า เท่มากนะครับสำหรับสเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Ice Wall นะครับที่แบบว่าเป็น Ice Wall TV เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับปิดฉากด้วยซูเปอร์ไซนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านซูเปอร์ไซนะครับที่แบบว่ามีจอทีวีแทนหน้าเราเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็แยกให้เรานะครับถึง4เส้นส่วนเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่กิจกรรมดีๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากสนับสนุนพี่นะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนไปเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย